Lovely Roblox.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Lovely Roblox ยังอยู่ในเกม yanderesimulator อีกเช่นเคย มากันเลยค่ะทุกคน เราจะมาล่าท้าผีนะคะ เนื่องจากเขาบอกว่ามันมีผีในห้องน้ำชั้น 3 ของโรงเรียนนี้ มาถ่ายรูปดูกันเลย เอ๊ะ ดูเหมือนจะเป็นวิญญาณที่เป็นฝีมือของแม่เราจัดการไป แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยแฮะ เอ๊ะ หรือว่าจะต้องเซลฟี่ เดี๋ยวลองเซลฟี่ดูนะคะ ถ้าใครรู้เกี่ยวกับผีสาวในห้องน้ำนี้เนี่ยก็เม้นบอกพี่แตงกวาได้นะคะ เพราะว่าพี่เป็นมือใหม่ ยังมีหลายเรื่องเลยที่ไม่รู้ ไม่เจอเลยค่ะทุกอย่างปกติ เปิดห้องน้ำก็ไม่ยักกะเจอ นี่หรือว่าจะต้องเป็นตอนที่โรงเรียนไฟดับหรือเปล่าคะ หรือว่าจะต้องเป็นภาคเรียวบะ เฮ้ยแล้วไม่เจอจริงๆนะ ผีสาวในห้องน้ำตอนนี้เนี่ยเขาไปเกิดแล้วหรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ อายาโนะตั้งใจแล้วว่าจะเจอผีในโรงเรียนนี้ให้ได้ ดังนั้น DEBUG ช่วยคุณได้ไปเจอกันเลยค่ะ จะบอกว่าตอนแรกไม่รู้นะคะว่าตัวนี้คืออะไร กดมั่วๆแล้วไปโดนตัว S มันก็เลยกลายเป็นแบบที่เห็นค่ะ ชมได้เลย และณตอนนี้นะคะ ดูเหมือนรอบตัวเนี่ยจะเย็นๆขึ้น หน้าขนลุกซะแล้วสิ ไม่จริงนะนี่ทุกคนในโรงเรียนนี้ตุยกันหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ พวกเขายังไม่รู้ตัวใช่ไหมเนี่ย เขากลายเป็นผีโครงกระดูกไปหมด เอ๊ะ เดี๋ยวสิ เหมือนจะมีแค่ผู้หญิงนะ หรือนี่จะเป็นคำสาปกันเนี่ย แล้วยังมีฉันคนเดียวที่เป็นคนสินะ นอกนั้นผู้หญิงเป็นโครงกระดูกหมด ถ้าอย่างนั้นเนี่ย รุ่นพี่จะไปไหนเสีย เออใช่ เคยมีคนบอกว่าห้องดราม่าขับเนี่ย มีคาถาอยู่นี่นา ลองเข้าไปหยิบมาใช้ดูสิ ด้วยความที่ killer สาย introvert คนนี้ไม่เคยเดินสำรวจเลยค่ะว่าในโรงเรียนนี้เนี่ยมีอาวุธอะไรบ้าง อ๋อ อยู่นั่นนี่เองตรงมุมห้อง เจอแล้วคาถาเซเลอร์มูน ขอถามคนที่รู้หน่อยนะ ถ้าเราเข้าชมรมนี้เนี่ย เราจะสามารถถือไม้คทานี้ได้แบบชิลๆเลยใช่ไหมคะ โดยที่ไม่มีใครทัก ไปจ้า ไปปราบผีกัน ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง นั่นไงตอนนี้เนี่ยมีคนตกใจแล้วค่ะว่าอายาโนะถือไม้คทาออกมาทำไม ค่าชื่อเสียงก็ลดลงเรื่อยๆ ที่น่าตกใจน่ะมันคือหล่อนตั้งหากละจ๊ะ แม่โครงกระดูก แล้วดูสิ ลดลงขนาด-50แล้วค่ะ มีหวังโดนแก๊งบูลลี่เขียนโต๊ะแง่ๆ แต่ใครจะไปแคร์ เดี๋ยวขอลอง test สักหน่อยค่ะ ยังไม่เคยใช้เลยนะนี่ วาสนาผู้ใดจะได้โดนฉันหวด วันก่อนเหมือนเห็นผ่านๆมีการทำให้อายาโนะเนี่ยตัวจิ๋วด้วยถ้าใครรู้ก็บอกวิธีหน่อยนะคะว่ามันเป็นมอสหรือว่าอะไร เธอนี่แหละวาสนาเธอเลย ว้าวถือว่าเป็นอาวุธที่ perfect จับถนัดมืออยู่นะคะสอยร่วงไปแล้วหนึ่ง มีคนเห็นแล้วค่ะว่าอายาโนะเนี่ยกลายเป็นแม่สาวเซเลอร์มูนคุ้มคลั่งนะคะ บางทีตันฝากช่วยเสนอคอนเทนต์ให้ด้วยค่ะถ้าชอบกดไลค์และกดแชร์ถ้าใช่อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะวัยรุ่น